โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Arena Breakout นะครับ นี่ก็คือนะครับ เงินที่ผมเก็บมาได้นะครับ เป็นจำนวนเงินล้านนะครับ1,100,000นะครับ ก็นะครับผมจะมาซื้อนะครับไนท์นะครับเป็น T7 นะครับ โอเค ซื้อมาแล้วนะครับ นี่เลย เอาไว้จับความร้อนนะครับ กล้องจับความร้อนแล้วก็เอาไปใส่ในหมวกนะครับ นี่ โอ้900,000เลยนะครับทุกคน ไม่สามารถเอาไปใส่ในกล่องอันนี้ได้ครับ เพราะว่าเรายังไม่เล่นเลยสักตา ไปที่ช่องเขานะครับ เดี๋ยวหาก่อน ตรงนี้ครับ ล็อกดาวน์ เอาเป็นช่องเขานะครับ เพราะว่าช่องเขานั้น มันน่าจะมีที่ซุ่มเยอะที่สุดนะครับ โอเค อันนี้เราก็ซ่อมไปแล้ว ซ่อมแบบสูง ได้35นะครับ โอเค โอเคนะครับ เราก็จะเล่นแบบทีมนะครับทุกคน ต้องเปิดนะครับ โอเค ต้องเปิดหมด แล้วก็เริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็เราก็ได้เข้ามาในเกมแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อน โอเค เข้ามาแล้ว พอเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นนี่เลยครับ ขาวเลยครับทุกคน ไม่ใช่จอทุกคนบักนะครับ มันเป็นไนท์นะครับ เอาไว้มองกลางคืนนะครับ ส่วนพวกจับความร้อนนะมันจะเป็น เอ้ย ถ้าเราจับความร้อนนะมันจะเป็นสีขาวนะครับแบบถ้ามันโดนความร้อนนะ อย่างเช่นโดนคนเนี่ย อย่างเช่นเพื่อนเราเนี่ย เบอร์4เนี่ย นี่ เกมนี้นะครับมีคนไทยนะครับ3คนเลย แล้วก็คนจีน1หัวแตกครับ เรียบร้อย อันนี้บอทนะครับทุกคน อุ้ย ต้นไม้บังนะครับ อันนี้คือ นั่นมันน่าจะเห็นเรานะ เพราะว่ามันเป็นแมปสว่างครับ ไม่ใช่แมปมืด ผมว่าเกมหน้านะครับ ผมอาจจะเอาไปเล่นในพื้นที่ไร่ก็ได้นะครับทุกคน นี่มันมองยากจริงนะครับทุกคน แต่ว่ามันมองแบบเห็นคนง่ายนะ แต่ว่ามันมองยากครับ ไม่รู้เป็นตรงไหน ตรงไหนสว่างหรือว่ามืด อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าใส่ thermal อยู่ นี่เห็นกล่องด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เห็นมีคนแล้วครับ ตอนนี้ผมเห็นแต่บอทนะครับ นอนตายเต็มเลย Thermal จะคุ้มไหมวะวันนี้ มีเพื่อนมีบอทครับ ตรงนี้น่าจะอันตรายนะผมขอย้อนกลับไปก่อนนะครับทุกคน โอเคงั้นผมตัดไปตอนที่ ผม กำลังยิงแล้วกันนะครับเพราะว่า จังหวะนี้ น่าจะไม่มีคนนะ โอ้ยครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในบ้านนะครับ ซึ่ง มันจะมีเสียงปืน ข้างบนเขานะครับตอนนี้ เมื่อกี้นะครับมันมีเสียงปืนข้างบนเขานะครับ เหมือนจะมีคนเลยครับ น่าจะเป็นจุดดักนะครับอันนี้เราสามารถเปิดได้นะครับ เปิดแบบกล้องดูได้นะครับว่า พื้นที่นี้มันควรหลบหรือเปล่าเฮ้ยโอเคครับได้ถังน้ำมันนะครับเอาเก็บไว้เลยครับ ถ้าทุกคนอาจจะเห็น scope สีเขียวนะเอ้ยอะไรวะเก็บเสียงสีเขียวนะครับมันเป็น skin นะครับที่ผมสุ่มได้ มีเสียงปืนนะครับแถวเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนว่ามีอะไร เหมือนจะเป็น เงินนะครับ ไม่ดีพวกของนะครับ แล้วก็มีเสียงข้างบนนะครับน่าจะเป็นจุดดักนะครับ เพื่อนของเราก็ไปกันหมดแล้วนะทุกคน เบอร์4ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมขอตามเบอร์4ไปแล้วกันเลยแล้วกันนะครับว่ามันไปไหน เฮ้ยเหมือนจะมี โอเคครับนี่ศพนะครับน่าจะเป็นศพที่เพื่อนเรายิงตายนะครับ ข้างล่างก็มีนะครับ เดี๋ยวผมขอลงไปค้นก่อนแล้วกัน ถ้าไม่มีใครนะผมค้น โอเคเลยหมอบลงไปเลยครับ ปืนไอ อะไรวะ เขาเรียกว่า ปืนอะไรวะ โมซินนะครับ โอเคได้โมซินมาแล้ว เหมือนจะมีเสียงคนนะครับผมขอถอยไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอ เผื่อเจอลูกกระสุนแบบ รัวๆโดนเต็มๆแน่ๆขอถอยก่อนไปก่อน ข้างบน เฮ้ย อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับทุกคน ข้างบนไม่มีนะครับ เคลียร์ครับ แต่ว่าต้นไม้บังอ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เผื่อมีตัวนะครับ โอเค โอเค เหมือนถ้าเราเดินอยู่แถวนี้ครับ เขาเห็นหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ แสงสว่างอะครับ มันก็น่าจะเห็นนะครับ ดูดิ เห็นแน่นอนนะบอกเลย เนี่ย นี่แหละคน เอ้ย บอทนะครับทุกคน นึกว่าคน ข้างบนไม่มีนะครับ ไม่มีจุดขาวเลย ข้างล่างก็ไม่มีนะครับ เคลียร์ครับ ลงไปเลยครับ ลงไประวังหน่อยนะ เพราะว่า ผมคิดว่านะครับ thermal น่าจะเหมาะกับ map กลางคืนนะครับ กลางวันมันรู้สึกว่าเขาน่าจะเห็นเราง่ายนะครับ เฮ้ย ผมระวังนะครับ แบบระวังมากเลยเพราะว่า thermal แพง เอ้ย เขาเรียกไนท์นะครับ บางคนเขาเรียก thermal นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ผมเห็นช่องอื่นๆเขาเรียก แต่ ผมก็ติดนะครับ ติดพูดว่า thermal นี่แหละ เหมือนไม่มีคนนะ หรือเปล่าเคยมีศพนะครับ ขอค้นก่อนแล้วกัน ปืนอะไรวะ อะไรวะ24ไม่รู้นะครับ เอามาหมด อ๋อ ไม่มีคนนะครับ ข้างนอกก็ไม่มี โอเค เคลียร์ครับ เหมือนข้างใน เอ้ย นั่นครับ คนหนึ่ง เรียบร้อย ถือ โมซินด้วยครับ เป็น บอทนะครับ เอ้ย ตรงนี้มี เหมือนบอทจะเห็นเรานะครับ เหมือนมันจะเห็นเราเลย นั่นไง มันยิงมาครับ เฮ้ย โอเคครับ มือสั่นเล็กน้อยครับ เพราะว่าคุมไม่นิ่ง ก็ชิวๆครับฟาร์มนี้ เฮ้ย อ๋อ มันเป็นเงานะครับ มันเป็นแสง เปิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันมองไม่สะดวกครับ ตรงนี้มีรถ แล้วก็เปิดเข้าไปครับ แล้วก็มีตึก เฮ้ย มันไม่ใช่ตึกดิ มันเป็นห้องพักนะครับ เหมือนเบอร์4เขาเรียก คอปเตอร์หรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจ เขาเรียกคอปเตอร์มารับหรือเปล่าวะ ผมอยากกลับแล้ววะ น่าจะคุ้มแล้ว เดี๋ยวผมตามเบอร์4ไป เอ้า ชิบหายแล้ว ไม่ทันครับ ทุกคน เขาไปแล้วครับ โอ้ จบแล้วครับทุกคน แบบมันไปอ่ะ ไม่รอกูเลย เรียกใหม่ได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้นะครับ มันมี ข้อจำกัด เหมือนจะตายนะ เบอร์หนึ่งตาย เพื่อนเบอร์หนึ่งตายครับ บนเขาเลย อันนี้
Understood.
ไม่มีครับ โอเค น่าจะโดนเปิดหมดแล้ว เพื่อนเราน่าจะ หมด เฮ้ย อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะยังไม่เปิด เดี๋ยวขอเปิดก่อนละกัน โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ไม่ยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ มีเสียงเดินครับ คนหรือบอทวะเนี่ย รอนโผล่นะครับ นี่ไง เรียบร้อย สองนัดตาย อันนี้ยังไม่มีคนเปิด ขอเปิดก่อนนะครับ ระวังไว้นะครับ เผื่อมี เฮ้ย เหมือนจะมีปืนนะ ปืนดีหรือเปล่า โอเค เอ้ย ปืนได้ ปืนใหม่หรือเปล่าว่า เก็บเสียงมาก่อน ขอดูก่อน ปืนใหม่ละ อ๋อ ไม่มีสโคปด้วย โอเค เคลียร์ผมก็ขอออกไปก่อนเลยแล้วกัน ขอออกไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค เหมือนจะไม่มีคนนะครับ ไม่มีนะ เดี๋ยว ผมขอขึ้นไปเช็คก่อนนะครับว่าเพื่อนเปิดหรือยัง ถ้าเปิดแล้วผมก็น่าจะกลับลงมานะครับ เพราะว่ามันไม่มีของให้รูทอ่ะ กล่องเหมือนเปิดไว้เลย โอเค เปิดครับ น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะครับ เพื่อนเก็บไปหมดแล้ว โอเค ลงเลยครับ ผมว่ากลับดีกว่าครับ ได้เวลาครับ ได้เวลากลับแล้วครับ โอเค ไม่มีตัวนะครับ เพราะว่าผมใส่ thermal อยู่ ไม่เห็นสักตัวเลยครับ เอ๊ะ เหมือนจะมีนะครับ ผมเห็นแวบๆ น่าจะบอทนะครับ เดี๋ยว ขอหามุมยิงก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีตัวลอยนะครับ มีกล่องนะครับ มีกล่องปืน แล้วก็มีเพื่อนมาทางนู้น
Enemy detected.
บอทไปไหนวะ พบศัตรูครับ โอเค เพื่อนบอกว่าโอเค โอ้เหมือนจะมีบอทนั่นไงครับ ยิงก่อนเลยครับ ยิงเรียบร้อยครับ หัวแตกเฮ้ย ข้างบนครับข้างบนข้างบน เฮ้ยเหมือนมันเล็งเราอยู่ชิบหายแล้ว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 วิ่ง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 เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอื้อแล้วชิบหายเพื่อนช่วยด้วย เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน ชิบหายเฮ้ยตกครับทุกคนตกแล้ว ชิบหายแล้วกูลน เพื่อน เดี๋ยวผมบอกเพื่อนไปเก็บก่อนครับ โอ้ยเชี่ย โอเคเดี๋ยวผมติดต่อกับเพื่อนก่อน ไนท์ตกเพื่อนไนท์ตก ไนท์ตกไนท์ตก ไนท์ตก ไปเก็บไปเก็บ เก็บให้หน่อยเพื่อน โอ้ โอเคเพื่อนดูแผนที่แล้วเดี๋ยวผมเร่งไอ้นี้ให้เลย เร่งคลิปให้เลยเพราะว่าน่าจะนานอ่ะ โอเคเพื่อนยิงแบบโคตรนานอ่ะโอเค เร่งคลิป ไปเก็บเลยวิ่งเพื่อนไปเก็บเลยวิ่ง โอเคตอนนี้นะครับเพื่อนเรากำลังจะเก็บให้นะครับ นายสลับหมวกเลยเพื่อน โอเคมัน เพื่อนยึกว่ะเพื่อนยึกว่ะ ไม่มีคนเก็บศพนะครับแล้วก็มีบอทเต็มเลย มันอยู่บนเขานะครับ เฮ้ยเพื่อนเก็บแล้ว เพื่อนเฮ้ยมันยิงว่ะเพื่อนเพื่อนเก็บเลยเพื่อน มันเก็บแล้วเพื่อนเก็บแล้วครับ วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเชียแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อน เฮ้ยดีไม่หักไม่ขาหักนะครับ เหมือนมันยิงมาเลย โอเคมันไม่ตามมันไม่ตาม ได้ไหมได้ไหม โอเคนะครับนี่คือ ชื่อนะครับคนที่เก็บไนท์ให้ผมนะครับแล้วก็ช่วยเอาไนท์ผมมาคืน เฮ้ยโคตรดีอะ ว่าจะเอาไปลงคลิปอะ นำคลิป โอ้ยเมื่อกี้หล่น หล่นมากครับตอนนี้ ไนท์ตกเฉย หล่นมากครับ โอ้ยไนท์ตกโอ้โหราคาโคตรแพง อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ โอเค เพื่อนเปิดเป้แล้วครับ ไม่รู้จะเก็บไนท์เรามาหรือเปล่า เดี๋ยวให้เพื่อนเช็คให้ดูก่อนนะครับ เฮ้ย เก็บมาครับทุกคน ระวังด้วยเพื่อน โอเค เพื่อนเราไปแล้ว โอเคครับ น่าจะรอดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมได้ไนท์กลับเลยนะครับทุกคน โอเค ไปกันเลยครับ ตอนนี้ครับเพื่อนกำลังจะออกนะครับ ก็เขาจะแบตจะหมดแล้วครับ เขาบอกผมนะครับ โอเค ผมก็บอกชื่อช่องผมไปนะครับ ว่าผมลงคลิปแน่นอนนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณมากนะครับ คนที่มาช่วยผมนะครับ โอเค แบบ ลนมากครับตอนนั้น นึกว่าจะไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้นะครับเราก็ เนี่ยครับโดน ยิงนะครับระยะไกล ศัตรูรอดชีวิตนะครับ รอดชีวิตเฉยครับ ผมน่าจะยิงเขาไม่โดนนะครับ เก็บ9นะครับ แล้วก็ตาย ไนท์ตกนะครับ แล้วก็เพื่อนก็มาเอานะครับ เดี๋ยวกดไลค์ไว้ให้ก่อน โคตรสุดครับทุกคน บอกเลย เดี๋ยวไปดูเช็คไนท์แล้วก่อนนะครับว่ามีไหม นี่ครับไนท์มาแล้วครับ พร้อมหมวกด้วย ยังดีนะครับที่ไม่ตกนะครับ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่ ชอบนะครับก็นะครับอย่าลืมนะครับ กด ไลค์นะครับกด Subscribe ผมด้วย โอเค งั้นผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะทำคลิปแบบ เอาไนท์ไป วิ่งนะครับที่ พื้นที่ไร่นะครับโอเคไปกัน